ชีวิตหลังเกษียณของคนไม่มีเงิน คือการอยู่รอดไปวันๆ คุณเคยคิดไหม ว่าชีวิตหลังเกษียณของคุณจะเป็นแบบไหน หลายคนอาจจินตนาการภาพสวยหรู บ้านเล็กๆ กลางสวน บรรยากาศสงบ มีเวลาจิบกาแฟตอนเช้า เที่ยวได้บ้าง พักผ่อนได้บ้าง ใช้ชีวิตอย่างคนที่ทำงานมาทั้งชีวิตแล้ว สมควรได้พัก แต่ความจริงของคนส่วนใหญ่ ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ความจริงคือ เมื่อไม่มีเงิน ชีวิตหลังเกษียณจะไม่ใช่ชีวิตในฝัน แต่มันจะกลายเป็นการเอาตัวรอดไปวันๆ คุณจะตื่นขึ้นมาในบ้านที่ทรุดโทรมเพราะไม่มีเงินซ่อม คุณจะนั่งนับเหรียญในกระเป๋าก่อนออกไปตลาด เพราะไม่รู้ว่าวันนี้จะมีเงินพอซื้อกับข้าวหรือไม่ คุณจะรู้สึกอายเวลาต้องไปยืนรอรับของบริจาค ทั้งที่ครั้งหนึ่ง คุณก็เคยทำงานหนักไม่แพ้ใคร และสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าความจน คือความรู้สึกว่า ไม่มีใครต้องการคุณอีกแล้ว เมื่อไม่มีเงิน โรคภัยที่มากับวัยจะไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพ แต่มันจะกลายเป็นภาระที่คุณไม่มีวันแบกรับได้ เมื่อไม่มีเงิน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็เปลี่ยนไป ลูกหลานที่เคยใกล้ชิด อาจค่อยๆ ห่างหาย ญาติพี่น้องที่เคยสนิท อาจหลีกเลี่ยงการเจอหน้า และทุกๆ วัน คุณจะได้นับถอยหลังไปสู่วันพักผ่อน แต่จะนับถอยหลังไปสู่วันสุดท้าย ที่ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับคนไทยนับล้านในวันนี้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความจนหลังเกษียณ แต่คือการไม่เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณไม่อยากให้ชีวิตในวัยชรา กลายเป็นเพียงการเอาตัวรอด ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะมันอาจเปลี่ยนอนาคตของคุณทั้งชีวิต
1. เกษียณ แต่ชีวิตยังไม่หยุดทำงาน คำว่าเกษียณสำหรับใครหลายคน หมายถึงวันที่จะได้พักผ่อน ใช้เวลาที่เหลืออยู่กับสิ่งที่รัก เดินเล่นในสวนตอนเช้า จิบกาแฟ อ่านหนังสือ หรืออยู่กับครอบครัวอย่างสงบ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินคำว่าเกษียณไม่ได้หมายถึงหยุดทำงานเลยสักนิด มันคือจุดเริ่มต้นของงานที่ไม่มีวันจบ งานที่ทำเพียงเพื่อจะมีชีวิตต่อไปอีกวัน ลองเดินผ่านตลาดตอนเช้า คุณจะเห็นชายสูงวัย แบกกระสอบเดินเก็บขวด หญิงชรานั่งขายพริกแกงริมฟุตบาท หรือบางคนยืนรอรับจ้างยกของทั้งวัน เพื่อให้ได้เงินไม่ถึง 200 บาท ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะพวกเขาอยากทำ แต่เพราะพวกเขาต้องทำ ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีบำนาญ ไม่มีรายได้ประจำ ทำให้ทุกเช้าที่ควรเป็นวันพักผ่อน กลับกลายเป็นวันที่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปากท้อง ลุงมนัสอายุ 69 ปี เคยทำงานโรงงานมาตลอดชีวิต รายได้ไม่มาก แต่ก็พอเลี้ยงดูครอบครัวได้ เขาคิดเสมอว่า ลูกโตแล้วก็คงดูแลพ่อเอง แต่เมื่อถึงวันที่โรงงานปิดกิจการ ไม่มีเงินชดเชย ไม่มีเงินเก็บ เขาต้องหางานรับจ้างทั่วไป แม้กระทั่งตอนฝนตกยังต้องออกไปเก็บขวด เพราะถ้าไม่ทำก็ไม่มีข้าวกินในวันรุ่งขึ้น นี่คือความจริงที่โหดร้าย คนที่ไม่มีเงินหลังเกษียณไม่ได้ทำงานเพราะอยากมีคุณค่า แต่เพราะไม่มีทางเลือก ทุกบาทที่หาได้ไม่ใช่เพื่อซื้อความสุข แต่เพื่อประทังชีวิต ทุกแรงที่เหลือไม่ใช่เพื่อเติมเต็มฝัน แต่เพื่อเอาชีวิตรอด และนั่นคือสิ่งที่หลายคนไม่เคยคิดถึง ว่าเกษียณอาจไม่ใช่จุดจบของการทำงานเลย หากคุณไม่มีเงินเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้
2. ค่ารักษาเท่ากับฝันร้ายของคนไม่มีเงิน เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม โรคภัยไข้เจ็บกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงิน โรคไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บป่วย แต่มันคือคำตัดสินชีวิตที่อาจพรากทุกสิ่งไปจากคุณได้ในพริบตาเดียว คนมีเงินสามารถเข้ารักษาโรงพยาบาลเอกชน รับการตรวจอย่างละเอียด ซื้อยาที่ดีที่สุดเพื่อยืดอายุและคุณภาพชีวิต แต่คนที่ไม่มีเงิน กลับต้องเลือกว่าจะหาหมอหรือกินข้าว บางคนรู้ว่าตัวเองป่วย แต่ไม่กล้าไปโรงพยาบาล เพราะกลัวไม่มีเงินจ่ายค่ายา บางคนรอคิวบัตรทองตั้งแต่ตี 5เพื่อได้ยาสามแผงที่ไม่รู้จะพอไหมในเดือนหน้า และบางคนเลือกที่จะไม่รักษาเลย เพราะไม่อยากเป็นภาระให้ลูกหลาน ยายบุญมี อายุ 74 ปี เป็นโรคหัวใจและความดันสูง ต้องกินยาทุกวัน แต่เงินที่ได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท แทบไม่พอค่าอาหาร จะให้ซื้อยาก็ไม่มีเงิน จะขอจากลูกก็เกรงใจ เพราะลูกเองก็ลำบาก สุดท้าย ยายเลือกลดโดสยาเพื่อให้ใช้ได้นานขึ้น และใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวว่า วันหนึ่งอาจล้มลงโดยไม่มีใครช่วย นี่คือความจริงที่โหดร้ายที่สุดของการไม่มีเงินในวัยเกษียณ โรคไม่รอคุณ แต่เงินไม่พอที่จะรักษา ความเจ็บป่วยที่ควรป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆ กลายเป็นภัยที่ทำให้คุณหมดแรง หมดศักดิ์ศรี และหมดความหวัง และสิ่งที่เจ็บที่สุดคือ ไม่ใช่ความปวดจากโรค แต่คือความรู้สึกว่า ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะดูแลตัวเอง
3. บ้านไม่ใช่ที่พัก แต่คือภาระ
หลายคนเชื่อว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีบ้าน เหมือนบ้านจะเป็นหลักประกันสุดท้ายในชีวิตหลังเกษียณ แต่ถ้าคุณไม่มีเงิน บ้านที่เคยเป็นที่พักใจ อาจกลายเป็นภาระที่ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากกว่าที่คิดไว้หลายเท่า บ้านต้องมีค่าไฟ ต้องมีค่าน้ำ ต้องซ่อมแซมหรือหลังคารั่ว ทาสีเมื่อผนังพัง หรือเปลี่ยนท่อเมื่อแตก ทุกอย่างล้วนต้องใช้เงิน และถ้ารายได้คุณเป็นศูนย์ บ้านหลังนั้นจะค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่อยู่ก็ลำบาก ไม่อยู่ก็ไม่ได้ หลายคนต้องทนอยู่ในบ้านที่ทรุดโทรม รั่วซึม น้ำหยด ไฟดับ เพราะไม่มีเงินแม้แต่จะจางชัง บางคนถึงขั้นต้องขายบ้านที่สร้างมาทั้งชีวิต เพื่อแลกกับเงินก้อนเล็กๆ ไว้ใช้จ่ายไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วไปเช่าห้องแคบๆ ที่ไม่มีแม้แต่พื้นที่ปลูกต้นไม้ ลุงคำรณอายุ 71 ปี เคยภูมิใจมากกับบ้านไม้หลังเล็กที่สร้างมากับมือ แต่เมื่อไม่มีเงินเก็บหลังเกษียณ เขาไม่มีปัญญาจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อไม่ให้บ้านถูกยึด สุดท้ายกลับต้องขายบ้านที่รักที่สุดให้คนแปลกหน้า แล้วไปเช่าห้องเล็กๆ ริมคลองอยู่เพียงลำพัง ความจริงคือ บ้านไม่ใช่หลักประกันชีวิต ถ้าคุณไม่มีเงินดูแลมัน บ้านจะไม่ใช่ที่พัก แต่กลายเป็นภาระที่ฉุดคุณให้จมลึกลงในความลำบาก และสิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การไม่มีบ้าน แต่คือการเห็นบ้านที่เคยภูมิใจ กลายเป็นสิ่งที่ต้องยอมทิ้งเพียงเพราะไม่เคยเตรียมตัวตั้งแต่วันยังมีแรง 4. ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยน เพราะไม่มีเงิน ในวันที่เรายังมีรายได้ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดูอบอุ่นและมั่นคง ลูกหลานโทรมาหา เพื่อนฝูงแวะมานั่งคุย ญาติพี่น้องก็ชวนไปรวมญาติ แต่เมื่อวันหนึ่ง เงินหายไป ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย ไม่ใช่เพราะทุกคนใจร้ายขึ้น แต่เพราะโลกความจริงโหดร้ายกว่าที่คิดไว้ ลูกที่เคยพูดว่า ไม่ต้องห่วง แม่ไม่ลำบากแน่ เริ่มเงียบหาย เพราะตัวเขาเองก็ต้องดูแลครอบครัวของเขา เพื่อนที่เคยโทรมาชวนกินข้าว เริ่มห่าง เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะเอ่ยปากขอยืมเงิน ญาติที่เคยอบอุ่น เริ่มถอยห่าง เพราะไม่อยากรับภาระเพิ่ม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดของใคร แต่มันคือความจริงของชีวิตที่ไม่มีเงินในวัยชรา
ป้าสมศรีเคยเลี้ยงลูกด้วยน้ำพักน้ำแรงมาตลอด พอเกษียณ หวังเพียงว่าจะได้อยู่กับลูกหลานอย่างสงบ แต่เมื่อไม่มีเงินช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เธอกลับกลายเป็นภาระที่ลูกต้องแบกรับ จนสุดท้ายถูกบอกให้ออกไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะไม่มีที่ให้แล้ว เธอร้องไห้ทุกคืน ไม่ใช่เพราะความจน แต่เพราะความรักที่เคยแน่นแฟ้นมันเปลี่ยนไปเพียงเพราะไม่มีเงิน ความสัมพันธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเพียงอย่างเดียว แต่เงินคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้คนยังรู้สึกมีคุณค่าและพึ่งพาตัวเองได้ เมื่อไม่มีเงิน เราอาจไม่ได้สูญเสียแค่ชีวิตที่สุขสบาย แต่ยังสูญเสียที่ยืนในใจของคนอื่นไปด้วย และนั่นคือความจริงที่เจ็บที่สุดของวัยชรา ไม่ใช่ความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่คือความโดดเดี่ยวที่เกิดจากการไม่มีเงินเหลือให้พึ่งพาแม้แต่ตัวเอง แต่มันคือความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นเพราะไม่มีเงินเหลือให้พึ่งพาแม้แต่ตัวเอง
5. ทุกวันคือการเอาตัวรอด เมื่อไม่มีเงิน ชีวิตในแต่ละวันไม่ได้เรียกว่าใช้ชีวิตอีกต่อไป แต่มันคือการเอาตัวรอด เหมือนต้องเล่นเกมที่เดิมพันด้วยชีวิตตัวเองทุกเช้า และไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีข้าวกินไหม พรุ่งนี้จะมีแรงลุกขึ้นไหม หรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะยังมีที่นอนหรือเปล่า ทุกเช้าของคนที่ไม่มีเงิน เริ่มต้นจากการคิดว่าวันนี้จะหาของกินจากที่ไหน บางคนเดินรอแถววัดที่แจกอาหารฟรี บางคนคุ้ยถังขยะหาขวดไปขาย เพื่อแลกกับข้าวหนึ่งมื้อ บางคนเดินเท้าเป็นกิโลไปตลาดตอนเย็น หวังจะได้ของที่เหลือราคาถูก สิ่งเหล่านี้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่ไม่ใช่ทางเลือก แต่คือสิ่งจำเป็นเพื่อให้มีชีวิตต่อไป ในวันที่ร่างกายไม่แข็งแรง คุณยังต้องเดินออกไปหาเงิน ในวันที่ฝนตกหนัก คุณยังต้องยืนขายของริมถนน ในวันที่ไม่มีแรงจะลุกจากเตียง คุณก็ยังต้องพยายาม เพราะไม่มีใครมาแบกรับชีวิตแทนคุณได้ ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะพัก ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะไปเที่ยว หรือจะใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่รัก เพราะทุกวินาทีคือการคิดว่าจะมีชีวิตรอดถึงพรุ่งนี้ไหม ลุงสมชายอายุ 70 เป็นช่างเชื่อมทั้งชีวิต พอไม่มีงานไม่มีเงิน ทุกวันของเขาคือการเดินเก็บของเก่าจากถังขยะ บางวันได้เงินไม่ถึง 50 บาท บางวันไม่ได้เลย แต่ก็ต้องออกไปอยู่ดี เพราะถ้าไม่ทำก็ไม่มีข้าวกิน นี่คือชีวิตที่ไม่มีใครอยากเลือก แต่มันจะเลือกคุณเอง ถ้าคุณไม่เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ชีวิตหลังเกษียณที่ไม่มีเงิน ไม่มีคำว่าพัก ไม่มีคำว่าพอ มีเพียงคำเดียวคือ รอด และต้องรอดให้ได้ทุกวัน 6. เพราะไม่เคยคิดถึงอนาคตตั้งแต่วันนี้ ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดของคนที่ไม่มีเงินในวัยเกษียณคือ พวกเขาไม่ได้ล้มเหลว เพราะไม่พยายาม แต่เพราะไม่เคยคิดว่าเวลาจะมาถึงเร็วขนาดนี้ หลายคนตั้งใจทำงานหนักตลอดชีวิต เช้าถึงเย็นถึงไม่เคยหยุดพัก แต่ลืมคิดไปว่า การทำงานหนักไม่เท่ากับการวางแผนชีวิต ตอนที่มีแรงเรายังเชื่อว่า เดี๋ยวก็ออมได้ ตอนที่มีรายได้เราก็คิดว่า ไว้ค่อยเริ่มเดือนหน้า ตอนที่ยังหนุ่มสาวเราคิดว่ายังอีกไกลกว่าจะเกษียณ แต่เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่คิด และเมื่อถึงวันที่ร่างกายไม่ไหว เราก็พบว่ามันสายเกินไปแล้ว ลุงวิชัยเคยบอกกับตัวเองว่าจะเริ่มออมเมื่อมีเงินเหลือ แต่ตลอด 30 ปีของการทำงานก็ไม่เคยเหลือพอ พอถึงวัยเกษียณเงินในบัญชีไม่ถึง10,000 บาท ไม่มีบ้านไม่มีเงินสำรอง ต้องอาศัยอยู่กับเพื่อนและรอเบี้ยยังชีพจากรัฐเดือนละ 600 บาท ทั้งที่ถ้าเขาเริ่มออมเพียงเดือนละ 500 บาท ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน วันนี้เขาอาจมีเงินหลักแสนไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิต ความผิดพลาดไม่ได้เกิดขึ้นในวันสุดท้าย แต่มันเริ่มตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจไม่เริ่ม เพราะอนาคตไม่ได้มาถึงทีละก้าว แต่มันเดินเข้ามาทุกวันอย่างเงียบๆ และเมื่อถึงวันที่เรารู้ตัว มันก็อาจไม่มีเวลาให้แก้ไขแล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเสียใจในวันที่ไม่มีแรงจะเริ่มต้นอีกแล้ว เพราะสิ่งที่โหดร้ายยิ่งกว่าความจน คือการรู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเลย ถ้าเพียงแค่เราเริ่มคิดถึงอนาคตตั้งแต่วันนี้
7. ปัจจุบันคือเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่ม หลายคนเมื่อได้ยินเรื่องราวชีวิตหลังเกษียณของคนไม่มีเงิน มักถอนหายใจแล้วพูดว่า ฉันสายไปแล้ว แต่ความจริงคือ ไม่มีคำว่าสาย ถ้าคุณยังมีลมหายใจ และยังมีรายได้แม้เพียงเล็กน้อย เพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่คือคุณเริ่มหรือยัง เงินเพียงเล็กน้อยก็กลายเป็นความมั่นคงในอนาคตได้ ถ้าคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ ออมวันละ 20 บาท เท่ากับปีละ 7,300 บาท ออมวันละ 50 บาท เท่ากับปีละ 18,250 บาท ออมเดือนละ 10,000 บาท เท่ากับ 120,000 บาทต่อปี หรือกว่า 240,000 บาทใน 20 ปี ตัวเลขเหล่านี้อาจดูไม่มากตอนนี้ แต่ในวันที่คุณไม่มีรายได้ มันอาจคือเส้นชีวิตที่ทำให้คุณไม่ต้องกังวลว่าจะมีข้าวกินหรือไม่ การเริ่มต้นไม่ได้หมายถึงแค่เก็บเงินเท่านั้น มันยังรวมถึงการเรียนรู้เรื่องการเงิน ลงทุนให้เงินงอกเงย หรือแม้แต่สร้างรายได้เสริมเล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องพึ่งใครในอนาคต การลงมือวันนี้คือการซื้ออิสรภาพให้กับตัวเองในวันข้างหน้า ลุงชัยอายุ 35 ปี เริ่มออมเดือนละ 500 บาท แม้จะรายได้น้อย แต่ทำต่อเนื่องไม่เคยหยุด ผ่านไป 30 ปี เขามีเงินเกือบ 300,000 บาทไว้ใช้ในวัยเกษียณ โดยไม่ต้องพึ่งลูกหลาน นี่ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขาเริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่สาย อย่ารอให้พร้อม เพราะวันนั้นอาจไม่มาถึง อย่ารอให้เงินเหลือ เพราะมันอาจไม่มีวันเหลือ และอย่ารอให้แก่ก่อนเริ่ม เพราะอนาคตไม่เคยรอใคร วันนี้คือเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่ม เพราะทุกบาทที่เก็บวันนี้คือชีวิตที่ดีกว่าในวันข้างหน้า ชีวิตหลังเกษียณไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวชีวิตเรา แต่มันคือบทสุดท้ายที่สะท้อนว่า ทั้งชีวิตที่ผ่านมาเราใช้มันไปเพื่ออะไร หากคุณเตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้ บทสุดท้ายของคุณอาจเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความภาคภูมิใจ แต่ถ้าคุณไม่เคยคิดถึงมันเลย บทสุดท้ายนั้นอาจเต็มไปด้วยความเสียใจที่แก้ไขไม่ได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความจนหลังเกษียณ แต่คือการที่คุณรู้ว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลย ถ้าคุณเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดไม่ใช่การไม่มีเงินใช้ แต่คือการที่คุณมีโอกาสแล้ว แต่ไม่เคยลงมือทำ และสิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่คือการอยู่กับความคิดว่า ถ้าตอนนั้นฉันเริ่ม วันนี้คงไม่ต้องเป็นแบบนี้ ไม่มีใครย้อนเวลากลับไปเริ่มใหม่ได้ แต่ทุกคนเริ่มใหม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ รายได้มากหรือน้อย ขอเพียงคุณตั้งใจและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง อนาคตของคุณก็ยังเปลี่ยนได้เสมอ อย่าปล่อยให้ชีวิตหลังเกษียณของคุณต้องกลายเป็นเพียงการเอาตัวรอดเท่านั้น แต่ให้มันเป็นชีวิตที่คุณเลือกเอง และชีวิตที่คุณภูมิใจได้ในทุกลมหายใจสุดท้าย